คือคลิปมวยไทยสุดโหดในตำนานครับที่ทำให้ชาวคิกบ็อกซิ่งอเมริกันเนี่ยรู้จักมวยไทยไปทั่วอเมริกากันครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับแหม่หนึ่งในนักมวยไทยยอดฝีมือของประเทศไทยครับเป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่เป็นดีกรีของแชมป์นะครับ World Muay Thai Council สภามวยไทยโลกนะครับเป็นแชมป์ International Muay Thai Federation นะครับหรือ ไอ เอ็ม ที เอฟ เจอกับเขาคนนี้ครับ Rick Roufus แชมเปี้ยนคิกบ็อกซิ่งชาวอเมริกันผู้อาจหาญครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ธรรมดาต้องขอบอกว่าริค โรฟัสเนี่ยก่อนขึ้นชกไฟต์นี้เขาได้ให้การปรามาสดูถูกมวยไทยเอาไว้นะครับว่าการเตะเจาะยางทักษะการเตะเจาะยางของมวยไทยนี่ครับเรียกว่าเป็นทักษะที่ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลยนะฮะสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ง่ายนะครับเขาว่ามาอย่างนั้นครับนั่นคือที่ริค โรฟัสได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับ ริค โรฟัสคนนี้ไม่ธรรมดาครับก่อนที่จะมาชกไฟต์นี้นี่เขา ชนะมาติดต่อกัน ยี่สิบแปด ไฟต์นะครับ แล้วก็เขาเป็นดีกรีโอแชมป์คิกบ็อกซิ่งมากมายครับเรียกว่า หลายปีเลยทีเดียวตั้งแต่เป็นปี หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ สองพันสอง สองพันสาม สองพันสิบเอ็ด ครับมาครับยกที่หนึ่งครับ ทั้งคู่ครับเจอกันที่นี่ครับแหม มาครับยกแรกนะครับอย่าได้กระพริบตาครับคุณผู้ชมครับ นี่คือศึกเรียกว่าชี้ชะตาตัดสินนะครับเรื่องของศักดิ์ศรีครับของมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งครับ ทั้งคู่ครับเจอกันที่ลาสเวกัสครับเนวาดาที่อเมริกาครับที่แซนโฮเทลคาสิโนนะครับในวันที่ห้าเดือนพฤศจิกาครับ เนี่ยปีหนึ่งเก้าแปดแปดครับ หนึ่งเก้าแปดแปดก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ นะครับถ้าแอดมินนับเลขไม่ไม่ผิดนะฮะมาครับจังหวะนี้ครับโอ้ยแข่งมาแข่งคืนครับ แข้งซ้ายมาครับริกโรฟัสจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ขยับมาก่อนครับแข้งซ้ายตัดล่างครับทางด้านของช้างเผือกครับ แข้งซ้ายตัดล่างครับช้างเผือกครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนไว้เลยนะครับว่าภายหลังจากการไฟนี้เนี่ยครับมีการจับได้ว่าทางริกโรฟัสเนี่ยใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้ที่ขาครับ แหมดูถูกการเตะเจาะยางของมวยไทยแต่ดันใส่อุปกรณ์ป้องกันขามาครับ โอ้โห แล้วดูครับลีลาของทางด้านอเมริกันคิกบ็อกซิ่งครับจากริกโรฟัสครับเจอหมัดเข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือจะเป็นมวยไทยครับขอแค่อย่าเล้าๆแล้วกันครับ อย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆก็คืออย่าประมาทครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ คลิปนี้มาฉบับเต็มไม่ตัดครับ นะครับเพราะฉะนั้นดูกันไปยาวๆครับยี่สิบกว่านาทีครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายมาเจอแข้งคืนครับ เดินเข้าหาครับช้างเผือกเป็นฝ่ายเดินตามบทตามบี้ครับ รายการที่เขาเจอกันนี่ชื่อรายการคือชื่อรายการ Super Fight Kickboxing นะครับ แหม่ครับ โอ้เจอหมัดครับ โอ้ยเข้าไปครับ นี่ครับถึงกับกายคายฟันยางครับ เรียกว่าหมัดนี้นี่ต้องบอกเลยว่าทางด้านของช้างเผือกถึงกับกรามหักครับ ใช่ครับ นี่คือหมัดที่ทำให้ช้างเผือกกรามหักครับ เกือบจะเสียท่าครับ แล้วดูครับริกรูฟังนี่จะเติมเข้ามาครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายขวาครับแล้วโดนไปอีกหนึ่งดอกครับโอ้เกือบโดนจังหวะตามน้ำครับ ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ กรรมการนับเป็นครั้งที่สองครับทางด้านของช้างเผือกครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ถึงกับเลือดกบปากครับถึงตอนนี้แกกลืนเลือดอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับจับตีเข่าซ้ายครับ แล้วผลักออกมาก่อนครับ เหยียบเดินเข้าหาครับหมัดเหวี่ยงซ้ายขวาครับอัปเปอร์คัตครับ ทางด้านของริกโรฟัสครับมีดีที่หมัดครับช้างเผือกแหมตอนนี้แกฟื้นหรือยังครับโอ้เจอหมัดซ้ายทีครับรัวหมัดเข้าใส่ครับแลกอาวุธกันเข้าไปครับ โอ้โหมี spin back ด้วยนะครับ จังหวะเหวี่ยงหมัดของคิกบ็อกซิ่งครับหมัดซ้ายมาเจอหมัดคืนครับทางด้านของอาจารย์ช้างเผือกก็พยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่นะครับในจังหวะนี้ครับ โอ้เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับทางด้านของริกโรฟัสครับ ขยับมาครับ นี่ครับโอ้ยกระโดด back kick ครับโอ้โหหมดยกที่หนึ่งพอดีครับ แม่ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า แหน่น่าลุ้นน่าหวาดเสียวเหลือเกินครับ อย่าลืมครับเข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่ครับเราจัดมวยมามันๆให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โอ้โหแล้วมาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ครับ นี่ฮะจังหวะแข้งซ้ายครับแล้วตามด้วยหมัดขวายิงตามเอ้ยหมัดซ้ายครับขออภัยครับหมัดซ้ายแล้วถึงกับลงไปนั่งเครงครับ แล้วหมัดนี้ครับหมัดนี้นี่ตามในประวัติว่านี่ทำให้ครูช้างเผือกเนี่ยถึงกับกรามหักกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหครับ แหม่พี่เลี้ยงก็กระตุ้นไปก่อนครับมาดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับ โอ้นี่ครับแล้วเหวี่ยงมาซ้ายอันนี้นับที่สองครับ แล้วดูครับจะตามน้ำครับแหม่ โดนไปสองนับในยกแรกครับ ต้องขอบอกว่านี่ชาวต่างชาตินะโดยเฉพาะชาวอเมริกันนี่เรื่องของ boxing หรือมวยสากลเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาจะหมัดหนักโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็คือสไตล์คิกบ็อกซิ่งของอเมริกันครับ นี่ครับต้องมาดูครับเอา เจอตัดคะแนนครับเพราะว่าพี่เลี้ยงให้น้ำครับบนเวทีแล้วน้ำเปียกพื้นเวทีครับ แม่ครับโดนหนึ่งนับ โดนตัดหนึ่งคะแนนครับโอ้โหโอกาสชนะริบหรี่เหลือเกินครับจังหวะนี้ครับ เรายกที่สองด้วยครับมาลุยกันต่อครับ แหมแข้งซ้ายแข้งนี้ไม่โดนครับช้างเผือกครับ ของริกโรฟัสนี่ขยับออกมาก่อนครับ ริกโรฟัสไม่รีบครับแข้งซ้ายเตะขาเอาเตะเจาะขาไปครับเอาครับช้างเผือกสัดไปแล้วหนึ่งแข้งหนึ่งผาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายนี้แหมไม่โดนครับ หลบได้ครับหมัดซ้ายลำตัวครับริกโรฟัสโอ้หมัดขวาครับริกโรฟัสพยายามจะเล่นค้างครับแต่แข้งมาครับทางด้านของช้างเผือก ช้างเผือกสัดแข้งดอกนี้หลุดครับริกโรฟัสหลบได้ครับโอ้กระโดดสลับขาเตะครับทางด้านของริกโรฟัส ช้างเผือกอืมเตะเจาะขาครับหนึ่งผางหวดไปก่อนครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายหนึ่งผางครับไม่ต้องคิดเยอะครับทางด้านของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับจังหวะนี้ครับโอ้หมัดซ้ายมาครับริกโรฟัสแข้งซ้ายมาครับอืมเจอแข้งมาครับ โอ้ยระวังครับระวังครับ แหมอย่าได้ลกลกครับอย่าลกลกอย่าลกลกแปลว่าอย่ารีบครับอย่าเร่งรีบครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับ พัดพกคือหล่นตุ๊บครับแหมเหมือนริกโรฟัสจะเจ็บขาครับเอาแล้วครับแล้วกองเชียร์โบกครับกองเชียร์บอกว่าลุยเลยครับจังหวะนี้เอาละครับเดินเข้าหาสาดแข้งซ้ายไปครับโอ้ริกโรฟัสถึงกับ พลังหมัดลดลงครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายหนึ่งผางครับแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางครับลงไปโอ้โหเกือบไปครับผมจังหวะนี้ มาครับโอ้ถอยเข้ามาครับหมัดซ้ายครับจากท่านของริกโรฟัส ช้างเผือกเดินเข้าหาช้างเผือกซัดแข้งซ้ายหนึ่งผาง อีกจังหวะหนึ่งครับ แม่ มาครับ โอ้สับเข้าไปศอกที่ต้นคอครับกรรมการบอกว่าห้ามใช้ศอกครับ เพราะว่ากติกาเราใช้คิกบ็อกซิ่งครับแหม จังหวะนี้ครับ โอ้โห อ้าวอ้าวกรรมการไม่นับครับอ่าไม่เป็นไรครับน่าน่าจะเป็นจังหวะพลาดครับเดินเข้าหาสัดแข้งซ้ายต่อครับสัดแข้งมาครับทางของริกโรฟัสหวดหมัดเข้าไปครับแหมการเหวี่ยงหมัดนี่เริ่มเหมือนกับการว่ายน้ำนะครับทางด้านของริกโรฟัสครับสัดแข้งซ้ายไปครับหนึ่งหนึ่งพางครับทางด้านของช้างเผือกสัดอีกหนึ่งพางครับริกโรฟัสถึงกับออกอาการเสียทาริกโรฟัสถึงกับกระโดดสะดุ้งโยงครับโอ้กองเชียร์สะใจครับจังหวะนี้ครับ แหมเดินเข้าหาครับ สัดอีกหนึ่งแข้งซ้ายสองผาง double ผางกันเลยทีเดียวครับยกที่สองนี่เหลือห้าสิบวินาทีครับ เดินมาครับ ขยับมาครับเหวี่ยงหมัดไม่ถึงครับริกโรฟัสช้างเผือกขยับเข้าหาจังหวะนี้หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับโอ้ถึงกับเดินแหม่เดินไม่เป็นทรงครับทางด้านของริกโรฟัสเจอเข้าไปครับเอาเจอโดนเหยียบตามน้ำไปอีกหนึ่งดอกครับแหม่ครับ กรรมการขอเวลานอกเลยครับ กลายเป็นจังหวะนี้ไม่ได้นับครับ โอ้ไม่ได้นับเพราะว่า นี่คือน่าจะไปตามอารมณ์แกครับน่าจะคุมอารมณ์ไม่อยู่นะตอนนั้นครับ แหม่เลยได้พักเลยครับ เลยได้พักเลยครับโอ้แล้วเลือดเลือดแกยังไหลออกปากครับ โอ้โห มันเป็นไฟที่เรียกได้ว่าโหดร้ายเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห นั่นขนาดเขาใส่เครื่องป้องกันมาที่ขานะครับ เขาใส่เครื่องป้องกันที่ขานะครับ เราเตะทะลุเครื่องป้องกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดินเดินเดินไม่เป็นทรงครับเก็บอาการไม่อยู่ครับเก็บทรงไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับ แหม่ครับ มาดูกันครับเดินเข้าหานี่ครับสาดแข้งไปครับกวาดลงไปครับนอนหงายแลหวันแต่ แหม่คือแกก็ไปตามอารมณ์แกครับเข้าใจครับ อันนี้ว่ากันไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยตามน้ำเหมือนกันนะถ้ายกที่หนึ่งนะฮะถ้าผู้ชมจำได้ครับยกที่หนึ่งเขาตามน้ำเราก่อนนะครับ นะครับแต่ว่าอ่ะ ก็เรื่องมันแล้วไปแล้วครับ นี่คือมิสเตอร์ทอมครับมิสเตอร์ทอมชเวสซิงเกอร์ครับ referee ครับหรือเป็นกรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวทีครับ ก็นี่ก็ให้ทางด้านของ กรรมการแล้วก็ให้พี่เลี้ยงมาบอกครับ ว่าทำอะไรได้ไม่ได้บ้างนะครับ นะครับ บอกทางเราว่านะให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจเรื่องกติกานะครับ ห้ามซ้ำครับ แหม่ที่ของเขาซ้ำไม่ ของเขาซ้ำไม่เตือนนะฮะ จำได้ไหมครับที่ยกที่หนึ่งครับ ที่เราล้มลงไปเราก้นลงพื้นแล้วแต่เขาเหวี่ยงขามาครับไม่กรรมการไม่เตือนนะแต่ของเรากรรมการเตือนอ่าให้ผู้ชมจับตรงนี้ไว้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับไปชกถิ่นเขาครับนะฮะ การเอาใจเจ้าบ้านเป็นเรื่องปกติอ้าวโดนหักอีกหนึ่งแต้มครับ ร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้มา ลุยกันต่อครับ เดินเข้าหาครับอ๋อยังเวลายังเหลือน้อยครับของยกที่สองครับริกโดฟัตนี่เดินโอ้เหมือนจะเดินหนีครับสาดหมัดเข้ามาริกโดฟัตพยายามจะย้ำคางครับแต่ช้างเผือกไม่ยอมครับช้างเผือกจับเข่าโอ้เอาเสียหลักครับแหม ไม่เป็นไรครับ ว่ากันใหม่ครับจังหวะนี้ครับ ขู่ไว้ก่อนครับสาดแข้งซ้ายหนึ่งผาครับ แต่ก็ต้องระวังหมัดของริกโดฟัตครับสาดแข้งซ้ายมาริกโดฟัตจะขึ้นเตะก้านคอแต่พลังในการเตะมันน้อยลงไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ หมดยกที่สองครับ โอ้โห เอาละครับ ให้ได้พักผ่อนได้หายใจครับ ถ้าผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้จะข้ามเลยก็ได้นะครับนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคลิปนี้ก็คือผมตามสัญญาครับว่าคลิปนี้ ไม่ตัดครับลงเต็มๆครับดูภาพช้าครับโอ้ยหนึ่งผางครับ แล้วหัวแข้งซ้ายขึ้นมาก้านคอครับ แต่แหมโดนไม่เต็มแข้งฮะพลังแข้งน่าจะลดลงครับเพราะว่าฐานเสียครับเสียศูนย์ครับเสียศูนย์นะฮะศูนย์โดนถล่มครับ โอเคครับ ระวังเรื่องน้ำนะครับ ระวังเรื่องการให้น้ำคือฝรั่งยังเขาเขาไม่เข้าใจเรื่องการให้น้ำของของทางด้านของมวยไทยครับ แหมครับก็พื้นเปียกก็โดนหักไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ก็นับถือหัวจิตหัวใจของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับที่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับ เอาละครับ ยังไงครับอ่ามาลุยกันต่อครับ ยกที่สามครับราวทรี ขยับมาครับ เดินเข้าหาครับถีบเป็นยันไว้ก่อนครับริกโรฟัสครับ หมัดซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายครับเอาแข้งซ้ายคืนครับโอ้โหถึงกับเสียหลักลงไปนั่งเครงครับผู้ชมแหมผู้ชมชอบใจลุกขึ้นปรบมือเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ แหมเดินมาครับ ขยับเข้าหาสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับระวังหมัดของริกโรฟัสครับ อย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับวลีประจำครับสัตว์แข้งซ้ายหนึ่งพางครับ ถึงกับตูดสะบัดเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับร้อยครับร้อยครับร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกครับสาดไปครับระวังหมัด spin ครับยัง spin ได้อยู่ครับทางด้านของริกรูฟัส เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับสาดแข้งซ้ายไปครับ ขยับมาก่อนครับริกรูฟัสถีบยันไม่ก่อนสาดแข้งซ้ายลำตัวแต่หลุดไปครับไม่เป็นไรครับ ขยับเดินเข้าหาครับ เสิร์ฟเท้าเข้าไปครับตามติดครับสาดแข้งซ้ายครับโอ้ริกรูฟัสถึงกับต้องเอามือมารับแข้งเลยทีเดียวครับ เขาบังแข้งไม่เป็นครับเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนคิกบ็อกซิ่งไม่รู้การบังแข้งเหมือนของมวยไทยครับสาดแข้งซ้ายครับ ริกรูฟัสก็พยายามจะเหวี่ยงหมัดอยู่ครับยังสู้อยู่ครับ สาดแข้งมาครับเจอแข้งซ้ายคืนครับ แหมสาดกันอย่างกระสาดน้ำสงกรานต์ครับจังหวะนี้ครับ เอาเดินเข้าหาครับทางด้านของช้างเผือกครับขยับเข้ามาหมัดมาครับเจอแข้งคืนครับสาดแข้งซ้ายโอ้ถึงกับหันหลังให้ครับโอ้เดินกระเพกแล้วครับเก็บอาการไม่อยู่เหมือนเดิมครับเพรียงเสียแล้วครับเพรียงเสียแล้วครับเพรียงเหมือนก็คือเพรียงพล้ำเสียท่าครับ แม่ริกรูฟัสมีอาการพลือโชครับมีอาการพลือโชคือมีอาการแปลกๆนั่นเองครับมีอาการยังไงไม่รู้นั่นเองครับพลือโชครับหัวใจพี่ยังพลือโชนั่นเองครับ ดูครับอ่ะยัง footwork ได้อยู่ครับโชว์ footwork ครับบอกว่าขาไม่เจ็บไม่พลือครับสอดแข้งซ้ายไปครับ ทางด้านของริกรูฟัสก็พยายามจะใช้หมัดตอบโต้อยู่ครับจังหวะนี้ครับ ถอยไปก่อนครับสาดแข้งซ้ายไปครับเกือบเสียหลักครับ เอาเดินกระเพกอีกแล้วครับมาครับเก็บอาการไม่อยู่ครับสาดแข้งซ้ายครับ หนึ่งผางครับ ริกรูฟัสก็พยายามจะออกหมัดสาดแข้งซ้ายหนึ่งผางครับริกรูฟัสถึงกับเซทลาสาดอีกหนึ่งผางริกรูฟัสมีอาการพลือโชครับเอาเริ่มไม่เป็นทรงครับ อ่า มาครับยังไงดีครับเอาเดินเข้าหาครับสาดอีกหนึ่งแข้งซ้ายครับแล้วก็เหวี่ยงไปแบบนี้ครับ โอ้โหครับกรรมการพาเข้ามุมครับ แม่เหมือนถ่วงเวลาให้นักกีฬาได้พักครับ ไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่าของกรรมการครับคือเข้าใจครับว่า บ้านเขาเขาก็ไม่อยากให้นักกีฬาเขาแพ้ครับแต่ว่าการถ่วงเวลาแบบนี้ลาให้นักกีฬาชกตอนนี้คือริโกฟัสถึงกับสายหน้าแล้วนะครับ คายฟันยางเราด้วยครับ ยังไงครับ เข้าไปเตือนครับเข้าไปเตือนพี่เลี้ยงฝั่งไทยครับว่าให้บอกนักมวยว่าอย่าเหวี่ยงครับแล้วดูอาการเขาครับ คือไม่ไหวแล้วครับคือจับได้เลยครับ นี่ครับมาเตือนทางทางด้านของช้างเผือกว่า อย่าจับเหวี่ยงครับอย่าเหวี่ยงอย่าทุ่มครับ อ่าอย่าเพิ่งเข้ามาครับ แล้วให้เราพักครับ โอ้โหครับอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ครับแต่มันก็ส่งผลเสียให้กับนักกีฬาเช่นเดียวกันครับเพราะว่า มันเจ็บสะสมโอ้โดนตัดอีกสาม point ครับ โอ้โหมันเหลือเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย หนึ่ง point สอง point ห้า point แล้วครับที่โดนตัดครับโอ้แข้งซ้ายแข้งซ้ายคืนครับ แข้งซ้ายมาครับโอ้จังหวะนี้ คือ ช้างเผือกนี่ต้องชนะน็อกอย่างเดียวเท่านั้นครับแล้วดูสภาพของริกรูฟัสครับ ก็ยังไม่นับครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย คืออันนี้มันมันไม่ใช่แค่มวยไทยโหดร้ายครับกรรมการก็โหดเช่นกันครับกรรมการครับโหดแข้งซ้ายไปครับทางนั้นของช้างเผือกครับช้างเผือกเดินเข้าหาครับหวดแข้งซ้ายอีกหนึ่งผางครับริกรูฟัสริกรูฟัสถอยครับถอยกลับอเมริกาครับหมดยกพอดีครับโอ้โห มันทารุณเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ อืมแล้วดูครับดูจังหวะนี้ซับมาครับเดินเข้าหาครับ ล็อกเอาไว้ครับ แล้วเหวี่ยงครับนี่ครับจังหวะนี้ครับเราโดนตัดสามแต้มเลยครับณตอนนี้คือโดนตัดไปห้าแต้มถ้าผมนับไม่ผิดนะไม่ห้าก็หกครับ โอ้โหเหลือเท่าไหร่ครับจากห้าสิบ สี่สิบสี่ครับ โอ้ย เอาละครับ ตอนนี้ มันยิ่งเป็นการกดดันให้ทางด้านของช้างเผือกเนี่ยรับรู้ไว้ว่าถ้าเขาจะชนะเขาต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นครับ แล้วดูสภาพของริกรูฟัสครับ โอ้โห นั้นขนาดเขาเขาแอบใส่เครื่องป้องกันมาที่ขาด้วยนะฮะ เขาแอบใส่เครื่องป้องกันมาที่ขานะครับดูจังหวะนี้เนี่ยแข้งซ้ายครับหนึ่งผางโอ้ยโดนโดนพับในจากด้านหลังครับโอ้ถึงกับลงไปนอนหงายแลหวันครับจังหวะนี้ โอ้โหแหมยกที่สี่ครับลุยกันต่อครับแข้งนี้หลุดครับเอาละครับเริ่มจะหลบแข้งครับริกรูฟัสสัดแข้งซ้ายมาแต่ไม่มีน้ำหนักแล้วครับเสียศูนย์ครับเจอแข้งซ้ายไปถึงกับขาสะบัดครับริกรูฟัสถอยหนีครับริกรูฟัสสิ้นสภาพครับโอ้โหครับ แหมหมดรูปครับหมดรูปหมดทรงเลยครับเล่นครับริกรูฟัสเล่น เล่นภาษาใต้ไปวันนี้ครับจังหวะนี้เจอแข้งซ้ายครับริกรูฟัสโอ้เอ่อ footwork ไปไกลครับ แหมเจอแข้งซ้ายลงไปนอนหงายเลวันครับ เลวันขนาดนี้กรรมการว่ายังไงครับ โอ้ทุรนทุรายทรมานใจจะขาดครับ กรรมการ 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 กรรมการอุ้ย อะไรครับกรรมการครับอ่ะเอามาเอาลุยกันต่อเอาเจ็บต่อครับมาครับอืมกรรมการไม่ห่วงนักมวยครับนักมวยวิ่งโอ้โหสะบักสะบอมครับนักมวยจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับสัดแข้งซ้ายหนึ่งผางอีกหนึ่งผาง double ผาง triple ผางครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาริกโดฟัสยังโอ้โหเดินสเปซสปาแล้วครับจังหวะนี้เดินเพลียงเสียแล้วครับริกโดฟัสยังมีอาการพือโชครับริกโดฟัสโดนแข้งซ้ายโดน double ผางเข้าไปครับเดินโอ้โหไม่เป็นทรงไม่เป็นท่าไม่เป็นทางแล้วก็ม้วนตัวลงไปนอนหงายแลหวันอีกหนึ่งรอบครับริกโดฟัส โอ้โหจังหวะนี้ครับ แม่กรรมการ โบกมือเลยครับ โอ้โห ยังไงครับ โอ้ ยุติการชกเลยหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ นอนหงายแลหวัน ตั้งคุ้มดูครับ ดูสภาพความทุรนทุรายของแกครับ อันนี้แหมมันจะโทษใครดีครับ คือเขามีอาการเจ็บไม่ไหวตั้งแต่แรก ๆเขาส่ายหน้าแล้วนะครับ แต่คือด้วยความที่เขาไม่ยอมให้แพ้ครับ ไม่ยอมให้นักกีฬาแพ้ให้นักกีฬาสู้ต่อครับ แล้วดูครับอ๋อชนะเลยครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับ ไม่ไหวครับ นี่นี่ฮะ นี่คือผลของการที่ดูถูกการเตะเจาะยางของมวยไทยไว้ก่อนด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้ได้ดูถูกการการเตะเจาะยางของมวยไทยเอาไว้นะครับ โอ้โห แล้วดูสภาพครับ นี่ครับนี่คืออีกหนึ่งไฟต์ในประวัติศาสตร์ครับ ไฟต์สุดโหดในประวัติศาสตร์ที่ทำให้ชาวอเมริกันคิกบ็อกซิ่งรู้จักมวยไทย ที่ทำให้ชาวอเมริกันรู้จักมวยไทย กับเขาคนนี้ครับ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ มาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับเหวี่ยงมันมาครับกันไว้แล้วโดนเตะเข้าไปด้านหลังครับ เส้นปิตุฆาตครับ ลงไปนอนหงายแลหวันครับ โอ้โห ตั้งคุ้มครับเรียบร้อยครับ ไอ้จ๋าครับโอ้นี่ครับเห็นไหมฮะ เห็นเห็นเห็นเครื่องป้องกันเขาไหมครับ โอ้โห แม่ครับ นี่คือเขาใส่เครื่องป้องกันอยู่นะครับ แล้วก็พิธีกรครับ ก็ประกาศชื่อผู้ชนะครับ ก็เป็นท่านนั้นของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยาวนานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกด subscribe ช่อง Coach Cheir TV ด้วยครับ พบกันใหม่กับคลิปดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ